วันนี้กินอะไรกันจ๊ะ แล้วกินอะไร
กินนะขนมต้ม
กินอะไร
อืมต้มยำ
ปลาทูทอด
ต้มยำเลย ไหนยายกินอะไรไหนยายรีวิวก่อน
ต้มยำแกงผักหวานขนุนต้ม
จ้ะ
พัก
พักอะไรอีก
ผักขนุนต้มแล้วก็แกงผักหวานปลาทอดปลาทูทอดปลาเค็ม
อ่า จ้ะ ปลาเค็ม
ปลาเค็มทอด
อืม
ปลาทู
กับข้าวเยอะเลยนะคะ วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะ นำเสนอ แกงอะไรแม่ แม่เป็นคนทำ
แกงผักหวาน
แกงผักหวาน อันนี้แกงผักหวาน น้ำพริกปลาทูของน้าแจ๋ว ปลาทูตัวใหญ่ แล้วก็ต้มยำของพ่อนะคะ แล้วก็ปลาอะไรไม่รู้อันนี้
ปลาเค็ม
เออ แล้วก็ผักขนุน แกงผักขนุน
ปลาทูทอด
อืม ย้ายนั่งมาใกล้ๆเถอะ
พริกก็กินได้ดีนะ
โอ้ยหนาวแท้รู้สึกหนาว
นี่เอาน้ำปลานั่นดอก ปลาทู
เดี๋ยวไป โอ้ย เดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวก็เอาน้ำร้อนลวก
เออ เดี๋ยวไปเอาอะไรนะ เสื้อกันหนาวดิมาใส่ดีกว่าหนาวอะ อากาศเย็นมากเลยนะคะทุกคน คือสองวันนี้หนาวเลยอะ หนาวเลยเป็นหน้าหนาวเลยอะ อืม นี่เป็นกับข้าวที่ยายทำ อร่อยไหมแม่ปลาทูอร่อยไหม
อร่อยไอ้ปลา น้ำพริกแก้วคือยังขวไม่จุ๊บเคี้ยวเจียวเนาะ
ผักหวานอร่อยไหม เมซุป เออ เหมือนมันไม่มีความโดน โดนความร้อนเลยอะ <laughs>
แกงแก้วทำมาแบบ
อันไหนอะ
แก้วทำยังไงของมัน
ฮะ <laughs> กินข้าวก่อนนะคะทุกคน แค่นี้กันนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อร่อยไหมคะพี่นัท
อร่อย
น้ำพริกขว